โอ้ พามาเบิ่งห้วยค่ะ ห้วย ห้วยลักดูแดค่ะพี่น้อง ยามแลงค่ะ บรรยากาศค่ะ น้ำแห้งเบิดค่ะพี่น้อง เบิ่งฝั่งทางพู้นฝนตกค่ะ เบิ่งเป็นตาย้านค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ บรรยากาศ โอ้โห เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ถ้าแม่นบ้านเราก็เอิ้นอ่างเนาะค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งแต่เว็นจนว่าค่ำค่ะ ท่าเบิ่งวิวค่ะพี่น้อง สวยสวยสวยค่ะ งามคัก กับตะเว็นน้อยน้อยค่ะพี่น้อง เสียงนกน้อยน้อย แต่ว่าหนาวค่ะพี่น้อง หนาวค่ะ ลมวีวีค่ะ จั่งใดวันนี้จ๋าก็พามาเที่ยวจนท่าตะเว็นตกดินเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศยามแลงของ อั่น ของอ่างต่างประเทศค่ะ ป๊าดค่ะ เบิ่งฝูงฝูงนกค่ะ นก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  เห็นบ่ค่ะ ดำดำปื้อปื้อแม่นนกเบิดเด้อค่ะ เห็นบ่คะ ป๊าด บิน ค่ะ จ๋าก็ฝากไว้ค่ะ พามาเที่ยวอ่างยักษ์ค่ะ อ่างยักษ์ของต่างประเทศค่ะ เขาเอิ้นลักดูแดค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะ จ้ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปจ๋าก็ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้จ๋าก็ฝากไว้กับการเที่ยว เขาเอิ้นหยัง การเที่ยวอ่างเนาะค่ะ อ่างต่างแดนเนาะค่ะ หรือลักดูแดค่ะ ภาษาฝรั่งเศสค่ะ โอ้ย อยากให้พี่น้องเห็นนกใกล้ๆเด้เนาะ หลายคักค่ะ มันย้านฝนตก ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ อั่น จ๋าคือสิ อั่น คืนบ้านแล้วล่ะค่ะ คืนถิ่นค่ะ เพราะว่ามันค่ำค่ะ <laughs> เอาไว้โอกาสหน้ามาพ้อกับจ๋าใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็อยู่ดีสำบายซุผู้ซุคนเด้อค่ะ บ๊ายบาย